สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชัยนาวิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ Kendo Kendo koty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม 2564 นะครับ ต้องสวัสดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก่อนนะครับ และก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ Kendo เมื่อคืน ที่ห้อง VIP บวกและก็ที่หน้าไมค์ด้วยนะครับ ให้กินเต็มกันหมดนะครับ แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับอาจารย์ Kendo ลงไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์ Kendo ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ kendokoty ได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์ Kendo ที่ห้อง VIP บวกบวกก็ add ไลน์มาที่โดโคตี้789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างบนแล้วนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็ add ไปที่ @vipbit789 ได้เลยนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ บอกว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมา สมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับโบนัสฟรีไปเลยนะครับ 100% นะครับ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับอาจารย์ Kendo รออยู่นะครับ สำหรับคิวทองมามองบอลในวันนี้นะครับ อาจารย์ Kendo ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอล 2 ลีก 2 ตัวเช่นเคยครับ วันนี้มีกันโชซีเรียอิตาลีและก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นศึกกันโชซีเรียอิตาลีนะครับ คู่ระหว่างโรม่าปะทะซามโดเรียนะครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่กันก่อนนะครับ โรม่าเจ้าบ้านนะครับ ตารางการแข่งขันลงเตะมาแล้ว 14 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 31 เสีย 23 มี 27 คะแนน รั้งอันดับ 3 ของตารางอยู่นะครับ ส่วนทีมเยือนซามโดเรียนะครับ ลงเตะมาแล้ว 14 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 7 ได้ 23 เสีย 24 มี 17 คะแนน รั้งอันดับ 11 ของตารางนะครับ ดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโรม่าก่อนนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของซามโดเรียนะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ ย้อนกลับไปสัก 5 นัดนะครับ เป็นโรม่าแพ้ซามโดเรีย 0-1 โรม่าชนะซามโดเรีย 4-1 ซามโดเรียแพ้โรม่า 0-1 ซามโดเรียเสมอโรม่า 0-0 และนัดล่าสุดเป็นโรม่าเฉือนชนะซามโดเรีย 2-1 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ โรม่าเจ้าบ้านนะครับ ฟอร์มรวมๆของพวกเขานั้นถือว่า ทำได้ใช้ได้เลยนะครับ เกมในลีก 4 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะมาถึง 3 เกมด้วยกัน และถ้าดูจากเกมในลีกอย่างเดียวเลยนะครับ บอกเลยว่าโรม่าสถิติการเล่นในบ้านดีมากเลยนะครับ 10 เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาเก็บชัยมาถึง 7 เกมด้วยกันเลยนะครับและไม่แพ้ใครเลยด้วยนะครับ10 เกมแล้วนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับซามโดเรียนะครับผลงานโดยรวมของพวกเขานั้นถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีนักนะครับเกมในลีก 10 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยมาได้แค่ 3 เกมเท่านั้นเองนะครับฟอร์มภาพ โดยรวมๆต้องบอกเลยกระท่อนกระแท่นอยู่พอสมควรเลยนะครับวันนี้ต้องบุกมาเยือนทีมใหญ่ที่ลงเล่นในบ้านแข็งแกร่งแบบนี้ วันนี้ดูเหนื่อยแน่ๆครับทีมเยือน ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับให้โรม่าเป็นต่อนะครับ1ลูกบวก94ต่อกับเสียน้ำ88นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อโรม่าไปดีกว่าครับ เกมในบ้านดุดันมากดูแล้ว ลาซามไม่น่ารอดครับวันนี้1เม็ดมีแน่นอนครับถ้าได้เร็ว ไหลแน่นอนครับจึงให้ต่อไปก่อนครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่2วันนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างเชลซีนะครับ ทีมใหญ่วันนี้เจอกันกับทีมใหญ่ด้วยกันนะครับปะทะกับแมนซิตี้นะครับไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่กันก่อนเลยเชลซีนะครับเจ้าบ้านลงเตะมาแล้ว16นัดชนะ7เสมอ5แพ้4ได้31เสีย18มี26คะแนนรั้งอันดับ5ของตารางนะครับส่วนแมนซิตี้ทีมเยือนลงเตะมาแล้ว14นัด ชนะ7เสมอ5แพ้2ได้21เสีย12มี26คะแนนรั้งอันดับ8ของตารางนะครับ ไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดกันก่อนเลยนะครับของเชลซีนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ3เสมอ2ส่วนสถิติที่เจอกันมานะครับย้อนกลับไป5นัดนะครับเชลซีชนะแมนซิตี้ 2-0 แมนซิตี้ชนะเชลซี 6-0 เชลซีเสมอแมนซิตี้ 0-0 แมนซิตี้ชนะเชลซี 2-1 และนัดล่าสุดเป็นเชลซีชนะแมนซิตี้2-1นะครับ ไปดูความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับผลงานโดยรวมๆของพวกเขาช่วงหลังๆต้องบอกเลยว่าไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเท่าไหร่นักนะครับเกมในลีก5เกมหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นและแพ้ไปถึง3เกมด้วยกันเลยฟอร์มในลีกช่วงหลังดูแผ่วๆไปเยอะเลยนะครับส่วนแมนซิตี้ทีมเยือนนะครับภาพรวมๆของพวกเขานั้น ก็ยังถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับช่วงหลังๆพวกเขาทำได้ดีขึ้นเพราะเกมในลีก6เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับและเก็บชัยมาถึง4เกมด้วยกันเลยแต่วันนี้ต้องบุกมาเยือนทีมใหญ่ด้วยกันอย่างเชลซีนะครับน่าจะใส่กันสนุก สูสีคู่คี่เลยนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับให้แมนซิตี้ผู้มาเยือนเป็นต่อปป-10นะครับป-98ต่อกับเสียน้ำ96ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองเชลซีไปดีกว่าครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านเกมแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้ไม่ยอมใครง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ดูแล้ววันนี้ไม่น่าแพ้ครับแย่สุดดูแล้วแค่เสมอครับดีไม่ดีพลิกชนะได้เลยนะครับเชลซีนะครับ สรุปผล2ตัววันนี้นะครับที่อาจารย์ Kendo ให้ไว้นะครับก็คือ ให้ต่อโรม่าและให้ลองเชลซีไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP บวกๆของอาจารย์ Kendo ก็แอดไปที่โดโคตี้789ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่จะต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็แอดไปที่ @vipbiz789 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับบอกว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมา ตอนนี้สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัสเพิ่มฟรีไปอีก 100% เลยนะครับ สำหรับคิวทองมามองบอลในวันนี้ผมอาจารย์ Kendo kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ สวัสดีครับ